การ์ตูนนิติวิทยาศาสตร์ตอนที่3วัตถุพยาน ใช่ครับ ของพวกนี้เรียกว่าวัตถุพยาน ถ้าได้ดูในหลายๆตอนที่เรานำเสนอก็จะพบว่าเมื่อมีเหตุสิ่งที่เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานต้องเก็บและนำมาเป็นหลักฐานเพื่อพิสูจน์หาความจริงนั้นล้วนแล้วต้องมาจากวัตถุพยานเหล่านี้ ฉะนั้นวัตถุพยานจึงเป็นตัวไขปริศนาที่สำคัญที่สุดในการคลี่คลายคดีครับ แล้วเจ้าวัตถุพยานพวกนี้เก็บได้มาแล้วเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเขาจะเอาไปไหนกันครับ เป็นคำถามที่ดีมากตามมาครับ วัตถุพยานพวกนี้ถูกเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเก็บมาจากที่เกิดเหตุ เมื่อได้มาแล้วเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็จะนำมาเก็บไว้โดยมีวิธีการบรรจุและการเก็บที่แตกต่างกัน วัตถุพยานบางชิ้นจะถูกนำมาใส่ซองโดยจะต้องปิดผนึกอย่างดี และบนซองต้องเขียนชื่อวัตถุพยานที่มาและชื่อเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานที่รับผิดชอบ หรือบางชิ้นส่วนก็จะถูกเก็บใส่กล่องไว้แล้วปิดผนึกกล่องนั้นอย่างดีพร้อมกับเขียนรายละเอียดที่มาของวัตถุพยานชิ้นนั้นอย่างชัดเจน และที่สำคัญต้องระบุชื่อเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานที่รับผิดชอบอย่างชัดเจนด้วย แต่ในกรณีการเก็บวัตถุพยานที่เป็นลายนิ้วมือแฝงนั้น เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็จะเก็บลายนิ้วมือแฝงลงบนกระดาษ แต่ต้องมีลายเซ็นของผู้เสียหายลงไว้อย่างชัดเจนเพื่อยืนยันที่มาของวัตถุพยาน แล้วส่งต่อไปที่ไหนครับลุงหมอ เมื่อได้วัตถุพยานแล้วเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็จะมอบให้พนักงานสอบสวนเพื่อส่งต่อไปยังห้องแลบตรวจพิสูจน์ที่เรียกว่างานกระบวนการทางเคมีและฟิสิกส์ เมื่อทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานทำการตรวจพิสูจน์และได้ผลการตรวจแล้วก็จะรายงานผลการตรวจพิสูจน์ที่ได้นั้นส่งกลับไปยังพนักงานสอบสวนเพื่อพนักงานสอบสวนในคดีนั้น จะได้นำผลการพิสูจน์ไปทำการสอบสวนและตามจับกุมคนร้ายต่อไป แต่ถ้าเป็นกรณีไฟไหม้ เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็จะทำการตรวจพิสูจน์แล้วสรุปสาเหตุของจุดต้นเพลิงให้ได้ก่อน แล้วถึงจะส่งผลการพิสูจน์ไปยังเจ้าพนักงานสอบสวนคดีดำเนินงานต่อไปเช่นกัน สำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจเป็นผู้หาความจริง เสร็จแล้วจับคนร้ายด้วยเลยไหมครับลุงหมอ สำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจเป็นหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนการทำงานแก่พนักงานสอบสวนคดีในการพิสูจน์หลักฐานที่ได้มาจากเหตุต่างๆอำนวยความยุติธรรมโดยการค้นหาความจริงของคดีนั้นๆให้ผู้เสียหายได้รับความเป็นธรรม แต่ถ้าเป็นในกรณีบ้านถูกไฟไหม้ ผลการพิสูจน์หลักฐานก็ยิ่งเป็นส่วนสำคัญ เพราะผู้เสียหายสามารถนำผลการพิสูจน์นี้ไปใช้ในการเรียกร้องค่าเสียหายจากเหตุที่เกิดขึ้นได้ ไม่สูญเสียเปล่าๆการกระทำความผิดใดๆจะด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม กระบวนการค้นหาความจริงทางนิติวิทยาศาสตร์จะช่วยคัดแยกผู้บริสุทธิ์ออกจากผู้กระทำผิดเสมอครับ สร้างสรรค์โดยมูลนิธิเอเชีย